แบบเขาเรียกว่ากินสุ่มเพื่อรักษาทุกโรคให้หายนะครับ ซึ่งเปรียบเสมือนกับยาธาตุในกลุ่มของกระเพาะอาหารนะครับ ก็กินยาธาตุเพื่อ เพื่อให้เกิดระบายกรดในกระเพาะอาหารเรานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะเปรียบเทียบไม่ได้กับยาที่เป็นเฉพาะโรคนะครับ ก็เป็นการเปรียบเปรยให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพนะครับ ว่าความสำคัญใน การเลือก ซื้อสิ่งของนั้นเลือกแล้วจะได้อะไรกลับไป เกิดผลและมีคุณค่ากับท่านเพียงใดนะครับ ตอบโจทย์หรือไม่นะครับรถ ของท่านแน่นอนครับ ทุกคนรักรถนะครับ การที่จะ นำรถมาติดแก๊สนั้นนะครับ ก็ นอกจากตัวเองมีความเป็นห่วงเป็นใยรถตัวเองแล้ว คนรอบข้าง ก็ยังเป็นฝ่ายค้านกันทั่วหน้านะครับ เพราะว่าการติดตั้งก๊าซ เอ็น จี วี นั้นนะครับสำหรับรถดีเซลนะครับ โดยเฉพาะนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากยิ่งมากนะครับ ที่จะทำให้เกิดการยอมรับใน หมู่สังคมนะครับ เพราะว่า สังคมนั้น ถูกกระทำ จาก ระบบที่ไม่มาตรฐานนะครับทำให้สังคมนั้นเกิดความเชื่อมั่นว่าในระบบ เอ็น จี วี สำหรับดีเซลนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้ได้นะครับ ครับสำหรับ เอ็น จี วี Development นะครับ ขณะนี้เราทำกันไป เป็น generation ที่ สิบ แล้วนะครับ ก็ถือได้ว่า เราได้พัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องนะครับทำครอบคลุมไปแล้ว กับรถในทุกๆยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ ในกลุ่ม เจแปนนะครับ ก็ถือได้ว่าเรามีตอบสนองได้กับรถทุกรุ่นนะครับ ที่เป็น common rail นะครับ ตั้งแต่ยูโรทรีนะครับ จนถึง ยูโรซิกกันแล้วนะครับ รวมทั้งรถในกลุ่มของเกาหลีนะครับ วันนี้เรานำรถฮุนไดนะครับ มาทดสอบกันนะครับ ก็ถือได้ว่าในฮุนได สองพันสิบสาม นั้นตอบสนองระบบนี้ได้ดีมากนะครับ ในกลุ่มของรถเกาหลีนั้นนะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นฮุนไดหรือจะเป็นซันยองนะครับ หรือจะเป็นเกียร์ก็ดีนะครับ เราก็ได้ทำตอบสนองไปแล้วทุกรุ่นนะครับ รวมทั้งกลุ่มในรถบรรทุกเช่น ฮุนไดหรือไดวูนะครับ ในกลุ่มของรถบัสนะครับ เราก็ได้เขียนโปรแกรมนะครับ support รองรับแล้วทั้งสิ้นนะครับ ครับ และก็ในกลุ่มยุโรปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมนนะครับวอลโว่ สแกนเนียนะครับ เราก็ตอบสนองได้แล้วทั้งสิ้นนะ รวมทั้งเบอร์ Mercedes-Benz นะครับ ทั้งรถ บรรทุกและรถ ในกลุ่ม Entertain นะครับ ก็เราก็ถือได้ว่า เอ็น จี วี Development ก็คงประกาศตัวได้แล้วนะครับว่า ngv Development พร้อมแล้วในด้าน Production นะครับที่จะตอบสนองสู่การตลาด ในทั่วทุกภูมิภาคของโลกนี้นะครับที่มีรถดีเซลนะครับ และก็ เชื่ออย่างยิ่งนะครับสำหรับรถดีเซลนั้นก็ร้อยละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ยัง ไม่มีโอกาสที่จะได้สัมผัสในระบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะไป ดัดแปลงเครื่องยนต์นะครับดัดแปลงเครื่องยนต์เป็น รูปแบบของการจุดระเบิดนะครับคือโดยการฝังหัวเทียนเข้าไปนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วในเครื่องยนต์ ยุคใหม่ที่เป็นคอมมอนเรลนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องฝังหัวเทียนแล้วนะครับสำหรับ เมื่อใช้ควบคู่กับในระบบ ngv tfc นะครับ ngv tfc นั้นนะครับหลายๆท่านก็ยังสงสัยนะครับว่า ระบบ ngv tfc นั้นนะครับ นำเข้าจากประเทศอะไรนะครับ ก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่า ทุกชิ้นส่วนนะครับในระบบ อี ซี ยู ของ ที เอฟ ซี นั้นผลิตที่ประเทศไทยนะครับ ทั้งสิ้นนะครับ ก็เรียกได้ว่า ถ้าท่านผู้ชมนะครับจะมายืนยันที่ ผลงานนะครับ ngv Development ก็ต้องขอฟันธงได้เลยนะครับว่า เรามีรถทุกรุ่นให้ท่านพิสูจน์นะครับก่อนการติดตั้งนะครับ เรียกได้ว่า no save no pay เลยนะครับ ประหยัดได้อย่างแน่นอนนะครับรถทุกคันที่ติดตั้งจากทางเราไปนะครับถ้าพิสูจน์แล้ว ก่อนการชำระเงินนะครับพิสูจน์แล้วไม่ประหยัดจริงนะครับ ไม่ต้องจ่ายนะครับ และก็ยังมีคอนแทคให้อีกนะครับว่า